สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกระพับ วันนี้เราก็จะมารีวิว นี่เลย คือแหวนมือถือกัปตันอเมริกา เดี๋ยวแกะให้ดูเลย ยังไม่ได้ภาพปกคลิปเลยอะเอาใหม่เอาใหม่ โอเค ได้ภาพปกคลิปแล้ว นี่ ข้างหลังกล่องจะเป็นสีเขียว กัปตันอเมริกายังไงอะ นี่มันฮัก <laughs> เออลืม นี่ อันนี้คือข้างหลัง 3M แล้วก็ข้างหน้า แล้วก็ นี่มันจะมีเขียนว่ามาเวล ตัวนู้นเห็นไหม มันไม่โฟกัสอะ มันเขียนว่ามาเวลนู่น ก็นั่นแหละ มันคือคำว่ามาเวล <laughs> แกะเลย นี่อยู่นี่ เป็นรูปมือกำปั้นมือ ดึงออกมาได้เด้อ นี่อันนี้จังหวะที่หนึ่ง ก็ จังหวะที่สอง แล้วก็ถ้าเอามาติดกับโทรศัพท์มันจะเป็นประมาณนี้ เฮ้ยล่ะโฟกัสอันนี้สิ นี่ แต่ถ้า โทรศัพท์แบบนี้มันจะเคสนะเคสโทรศัพท์แบบนี้ มันจะแบบนูนๆออกมา จะไอ้นี่ไม่ได้จะติดไม่ได้ ต้องเป็นพวกที่มันเรียบๆเช่น หนังสือ อันนี้คือยกตัวอย่างนะพื้นผิวจะเรียบๆแล้วก็สามารถติดลงไปได้ แล้วยกตัวอย่างแล้วก็ต้องเอามาเก็บอีกเนาะ นี่เลย ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปของเราก็ฝากไปดูด้วยนะมีอีก2อันที่ถ่ายไปแล้วก็นี่เลย เป็นไอรอนแมนกัปตันอเมริกาแล้ววันนี้ก็ถ่ายฮัก ฝากไปดู2อันนี้ด้วยนะ ฮัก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  ตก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  สามารถปรับได้3ระดับ ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็กาวของ 3M ดีมาก บอกแค่นี้แหละ กล้องมันไม่โฟกัสเลย ทำไมผมเป็นอย่างนี้ แล้วก็สามารถหมุนตรงนี้ได้ เหมือนเล่นไอ้เนี่ย ยังไงนะ เหมือนเล่นไอ้เนี่ยที่หั่นพิซซ่า อย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ยแล้ว เนี่ยที่หั่นพิซซ่าแล้วก็ทำอย่างเงี้ย หั่นพิซซ่าออกมาแล้วมันก็จะขาดอะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แหวนมือถืออันนี้เราคิดว่าถ่าย TikTok น่าจะดีที่สุด ฟึบฟึบฟึบโอ้อันนี้แน่นหนาดีมาก อย่างนี้ ตึ๊บตึ๊ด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 อย่างนี้ เข้าใจใช่ไหม ไม่รู้ ชึบตึ๊ดตึ๊บเอ้ยนี่ แล้วอันเนี้ย ตอนแรกนะ คิดว่ามันไม่สวย แต่จริงๆแล้วมันสวยมาก สวยกว่า สองอันนี้อีก สำหรับเรานะ ไม่รู้เพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะความชอบสีเขียว แล้วก็ รู้สึกว่าสีนี้เป็นสีสะท้อนแสงด้วยนะ สะท้อนแสงมาก เห็นไหมสะท้อนแสงจริงๆ สะท้อนแสงเกิน นี่สะท้อนแสงจริงๆ ดูดิ แสบตามากเลยพอมองแล้ว ก็ ไอตรงรูปมือของฮักเนี่ย มันจะเป็นนูนๆนะ มันนูนแบบ เนี่ยเห็นแล้ว นูนเนาะ อันอื่นก็เหมือนกัน แล้วก็ทุกอันเลย มันจะ เขียนว่า Marvel ตรงนี้ เห็นไหม นี่มีเงาอยู่ นี่ด้วย อันนี้มองไม่เห็น แล้วก็ ตื้อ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 อันนี้ก็จะมีเขียนตรงนี้ โอเคแล้วนะ เข้าใจแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ไปดูคลิปอื่นนะ คลิปรีวิว2อันนั้น ก็ฝากทุกคนไปดูด้วยนะ แล้วก็ฝากติดตามก๊อฟด้วยสำหรับวันนี้ ก๊อฟก็ต้องขอลาไปก่อน